สวัสดีค่ะ เช้าสดใสของเด็กๆตระกูลทองเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือคนสวยมาส่งความน่ารักเหมือนเดิมค่ะ สตูลมาพร้อมกับเสียงแจ๋วๆของแม่เหมือนเดิมค่ะ <laughs> พ่อแม่อย่าเพิ่งเบื่อเสียงแม่หนูนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อพวกหนูนะคะ เข้ามาดูคลิปให้พวกหนูเยอะๆค่ะ เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกหนูด้วยค่ะ ใช่ไหมลูก มาดูตาโตๆของสตูลเนี่ยค่ะ สตูลจะมาส่งความน่ารักให้กับพ่อๆแม่ๆ FC ได้เห็นได้ดูทุกวันเลย พร้อมกับพี่ๆน้องๆ ดูนะคะ แม่เห็นนั่งนานสักพักแล้วนะคะ นั่งมองใครมองคนโน้นคนนี้เล่น นี่ นำชัยก็ตามแม่ นำชัยทองทวี อาทองอิน แล้วก็แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยค่ะ แล้วก็มีบางกลุ่มนี่พี่สายกินน้ำอยู่นะคะ กินน้ำเยอะๆลูก มีพ่อพ่อแม่แม่บางท่านบอกว่า ไม่เห็นพี่สายเลย พี่สายจริงๆเขาอยู่ ในทุกคลิปนะคะ จะแม่กิ่งจะถ่ายให้เห็นพี่สายในทุกคลิป เพียงแต่ว่าบางท่านที่บอกว่าไม่เห็นพี่สายฟ้าอาจจะจำเขาไม่ได้ค่ะเนาะเพราะว่าแม่กิ่งก็เข้าใจค่ะลูกๆแม่กิ่งมันเยอะ แล้วก็คล้ายๆกันทั้งนั้นเลย แต่ว่าพี่สายฟ้าจำง่ายๆก็คือเป็นแมวลายเสือที่มีถุงเท้านะคะ เพราะว่าน้องๆเขาจะไม่มีใครมีถุงเท้าเลย ถ้าเป็นกลุ่มพวกน้องๆเขาอาจจะจำยากสักนิดนึง แต่ถ้าพี่สายเขาจะมีถุงเท้า สายฟ้าสบายดีแล้วนะครับ เก่งแล้วครับ เดินเล่นได้สบายแล้วครับ กินเก่งเหมือนเดิมนะคะ อาตุนตูนย้ายมุมนอนแล้วเหรอคะลูก ฮะ อู้พี่นำชัยก็ตามเกาะแม่อยู่นี่แหละ ฮะพี่นำชัยนี่ นำชัยก็ตามเกาะแม่นะคะ ตามเกาะแม่อยู่ทุกมุมแม่เดินไปไหนก็เดินตาม วิ่งตามแม่ต๊อกต๊อกเหมือนเดิมค่ะ นี่ วิ่งตามให้แม่เกาผมให้ครับ เกาหัวให้ครับ รักลูกรัก รักนำชัยรักทุกคนนะลูก อย่างแม่ทองมาก็เหมือนกันนะคะ ก็ต้องกอดเขาอุ้มเขาหอมเขาบอกรักเขาทุกวัน นั่งผึ่งพัดลมค่ะ คนสวยของเรา ไฮ แม่สายลม นี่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  นี่ มีเขาคนเดียวเนี่ยค่ะที่โชว์ลีลาแบบนี้ให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูทุกวันเนาะ จริงๆเขาเล่นทุกวันนะคะเพียงแต่ว่าบางช่วงแม่กิ่งก็จะไม่ได้ถ่ายในช่วงที่เวลาที่เขาเล่น ถือว่าเป็นการได้ออกกำลังกายที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับลู่วิ่งอันนี้ ที่แม่นาท่านได้เมตตาสั่งมาให้2อันเนาะ เนี่ยค่ะขนาดขยันเล่นลู่วิ่งขนาดขยันออกกำลังกายแบบนี้แต่ก็ยังพุงพุ้ยอยู่นะคะ พุงยังพุ้ยอยู่ครับ ผมชอบมากเลยครับลู่วิ่งอันนี้ครับ ของเล่นเด็กๆของบ้านเราซะส่วนใหญ่ที่มีก็นี่แหละก็จะเป็น ของแม่นา ซื้อให้แล้วก็ของคุณตาคุณยายหมอซื้อไว้ให้แล้วก็ของคุณเอกสิทธิ์เนาะที่ซื้อไว้ให้อย่างพวกเนี้ยก็จะเป็นของคุณเอกสิทธิ์ตั้งแต่สมัยแรกๆเลยนะคะ แม่กิ่งก็ยังเก็บไว้อยู่ ยังใช้ลูกๆก็ยังใช้กันได้อยู่ แม่กิ่งก็ต้องขอบคุณพ่อแม่ทุกท่านที่ได้เมตตาบ้านเรา หรือไม่แม้กระทั่งคอนโดบางอย่าง ที่แม่กิ่งซื้อเองแต่ว่าก็เป็นที่พ่อแม่ก็สมทบทุนกันมาแม่กิ่งก็เก็บหอมรอมริบไว้ แล้วก็อันไหนที่ ดูแล้วว่าลูกๆควรจะมีก็จะไปซื้อมาให้พวกเขาค่ะ ก็ถือว่าทุกท่านทุก คนได้ช่วยเหลือกันในบ้านของเรานะคะ อย่าแกล้งน้องลูกทองทวีเกเรกับน้องช่วงนี้ ตื่นกลัวกัน เอามองสงสัยใช่ไหม ทองทวีเกเรกับน้องไม่ให้เข้ากรงนะลูกหรือไม่ก็ให้ไปอยู่หน้าบ้านกับน้องนะไปอยู่หน้าบ้านกับทองพูนนะ น่าจะแกล้งสายฝนสายน้ำนะคะสายฝนผักคอแดง สายลมนี่ก็คือจะเป็นทองหยิบพี่ทองหยิบ ช่วงนี้ก็จะเป็นกลุ่มนี้ค่ะที่มีการเกเรกัน กับปุ๊กลุกน้อยของเราไม่สนใจ ใครจะแกล้งกันยังไงหนูไม่สนใจแม่ หนูแต่งตัวดีกว่าแม่เพิ่งซักเบาะมาให้นะคะ นอนเกือกกิ้งกระบะใหญ่ไม่ค่อยนอนนะคะแต่ชอบนอนกระบะเล็กๆแบบนี้ มันพอดีตัวเขาเลยอะเวลาเขานอนลงไป พ่อแม่ดูความน่ารักเขานะคะ ส่วนคนนี้ก็เหมือนเดิม ตามติดแม่เหมือนเดิมแม่นั่งอยู่ตรงไหนเขาก็จะมาแมะอยู่ข้างๆแม่ หันหน้ามาทางนี้สิลูก ตุนตุนหันหน้ามา ไปไหนอีกไปไหนอีก อุ้ยลูกสาวนี่ นี่ไปแมะตรงนั้นดีกว่าแม่ ขอแต่งตัวก่อน สายลมจะขึ้นอีกเหรอลูก ฮะ สายลมจะขึ้นอีกยังไม่ขึ้นแม่ขอนอนพักตรงนี้ก่อน เนี่ยค่ะความน่ารักของลูกๆตระกูลทองในแต่ละวันแต่ละวัน มีทั้งเกเรกันบ้างรักกันบ้างมุ้งมิ้งกันบ้างนะคะแล้วก็เอกเขนก กันบ้าง ของในแต่ละวันนะคะ ทองอ้นนะคะทองอ้นทองอ้นยังอ้อนแอนอยู่นะคะ เอาลืมแม่ลืมคนสวยรายงานตัว อาหนูนำพาค่ะอาหมวยน้อยค่ะ ลงมาจากข้างบนก็จะมาอยู่มุมนี้ค่ะเขา อันนี้ก็สายทานค่ะน้องเล็กของกลุ่มเสือนะคะเป็นรุ่นเล็กของบ้านเรา แล้วใครนอนอยู่ข้างใน ทองเต็มนะคะทองเต็มนอนข้างใน แล้วก็ไม่ต้องไปกวนพี่ๆเขานะ เนี่ยพี่ทองแท่งนอน แล้วก็จะเป็นทองอุไรนะคะ นอนอยู่มุมนี้ แต่ละคนก็เอกเขนกแต่งเนื้อแต่งตัว หล่อแล้วครับ หล่อครับลูก สบายจังเลยพวกหนูเนี่ย ฮะ ถ้าไม่ได้มาอยู่กับแม่เนี่ยจะได้มีโอกาสได้นั่งนอนแต่งตัวสบายๆอย่างนี้ไหมลูก ชีวิตนะคะที่ผกผัน ไม่ว่าจะเป็นของคนหรือของแมว อย่างแม่กิ่งนี่ก็ ชีวิตก็ผกผันได้มาเป็นทาสแมวเต็มตัวแล้วนะคะ แต่ก็มีความสุขค่ะ มีความสุขกับการเป็นทาสแมว ต้องยอมรับว่าเป็นทาสแมว เต็มตัวจริงๆ เพราะว่าตอนนี้ได้หลงรักคำว่าแมวไปแล้วค่ะ ตุนตุนจะนอนแล้วเหรอลูก ตุนตุนจะนอนแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่กิ่งพาไปดู โซนหลังบ้านกันนะคะ เผื่อพ่อแม่จะคิดถึง พี่ๆกลุ่มหลังบ้านกันบ้างว่า วันนี้พวกเขาเป็นยังไงกัน สตูลขอนอนก่อนค่ะ มาแล้วลูกมาแล้วอยู่ไหนกันหมดอะถุงทอง ถุงทองจะนอนต่อแล้วเหรอคะลูกแง่แง่ทองสุก เอามาช่องมารายงานตัว เร็วๆมารายงานตัวลูกมา ทองเอกพี่ ชองนะคะแมวส้มของเรา รักการรายงานตัวเหรอลูก รักการรายงานตัวส่วนคนนี้ก็วิ่งตามแม่ ทองสุกเหมือนเดิมนะคะพี่ทิวครับ พี่ทิวเล่นอยู่สวนหย่อมได้ยินเสียงแม่รีบมาเลย เอ๊ะแกล้งกันพี่น้องแกล้งกันแกล้งกันทองเอก แกล้งพี่เขาได้ยังไงอะลูกฮะ โอ้เรานี่เกเรแม้กระทั่งพี่ทิว เย็บเย็บเล่นกันเฉยๆนะคะ แมวส้มที่น่ารักของเรา เคนตะนอนแล้วเหรอลูก ฮะ เคนตะง่วงแล้วเหรอครับอ่ะยังไม่หลับแม่นอนดูแม่อยู่ น่าจะเริ่มง่วงแล้วนะพอดูท่าทาง ไปดูทางโน้นดีกว่าว่าใครอยู่โซนสวนหย่อมบ้างป่ะพี่ทิวนำทาง พี่ทิวนำทางลูกไปเร็ว โอ้ยทางนี้หลับกันหมดแล้วเอกเขนกกันหมดแล้ว นำโชคก็ง่วงแล้วครับ นอนอยู่ตรงนี้กันลมเย็นสบายนะคะ แล้วก็นี่รักกัน รักกันขอแม่เดินขึ้นหน่อยลูก ขอแม่เดินขึ้นหน่อย จะรักกันโชว์ใช่ไหมพวกหนูเนี่ย รักกันโชว์พ่อแม่ FC ก่อน ขอแม่เดินขึ้นหน่อยนะไปดูข้างบนก่อนว่ามีใครบ้าง อันนี้ชั้นสองนี่แม่ลูเซียแล้วก็ลักกี้นะคะ แม่ลูเซียแล้วก็ลักกี้ ข้างบนนี่ก็พี่น้องเขาเหมือนเดิมหลุย ลิซ่าแล้วก็ลาเต้ มีแดดอ่อนๆอยู่นะคะ เพราะว่าที่แม่กิ่งถ่ายคลิปนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วเนาะ ถึงจะบ่ายแล้วแต่ว่าแดดก็ยังไม่แรงมากแม่กำไรทองนอนอยู่ในตะกร้า ข้างๆแม่ลูเซียค่ะ ส่วนนำโชคก็ไม่สนนอนพุงพุ้ยอย่างเดียวเลย ส่วนพี่ๆไม่มีใครนอน อู้ทองสุกทองสุก พี่ๆไม่มีใครนอนพี่ๆยังเล่นคึกคักคึกคักกันอยู่นี่ตามแม่ออกมา รู้ว่าแม่เดินออกมาแล้วก็ตามกันออกมานะคะ พวกหนูมารายงานตัวแล้วนะคะ รายงานตัวกันแล้วนะคะแต่ละคนแต่ละคน ไป รายงานตัวแล้วก็เข้าบ้าน เข้าบ้านลูกไป เวลาที่เขานอนอ่ะกลุ่มนี้เขาจะนอนโซนข้างในนะคะ เขาจะไม่ค่อยมานอนข้างนอกสักเท่าไหร่ จะมีแต่กลุ่มนี้แหละที่นอนข้างนอกกัน เดี๋ยวแม่ทำงานบ้านอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะปิดไฟให้นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนนี้หรือว่าโซนในบ้าน ช่วงบ่ายแก่ๆก็จะพากันนอนแล้วครับเริ่มจะง่วงกันแล้วครับ อันคลิปนี้แม่กิ่งพาลูกๆรายงานตัวแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อๆแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะจ๋า จ๋าลูก ไป ตาปือแล้วพี่ทิวนี่ ฮะ มันแค่นี้นะครับ <laughs> ดูทำหน้าดูทำหน้าโอ้ยง่วงมากๆแล้วครับแม่ แต่ผมอยากช่วยแม่ทำงานครับ